มาอยู่กับนี่ตาแดนพี่ณฐานะครับวันนี้ณฐาจะมาช่วยปัดเป่าสิ่งสกปรกออกไปจากบ้านเรา
ค่ะ
นะฮะณฐาปกติอะครับ เวลามาทำอะไรเงี้ยทำอะไรบ้างอะครับ
ทำทุกอย่างอะค่ะเช็ดฝุ่นตามชั้น
อืม ฮะ
ปูเปลี่ยนผ้าปูที่นอน แล้วก็ทำความสะอาดในห้องนอนทุกอย่างค่ะเช็ดกระจกล้างห้องน้ำอย่างในห้องทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูครับว่าณฐาทำอะไรให้เราบ้าง
การใช้งานแอปเนี่ยต้องบอกว่าไม่ยุ่งยากนะครับ มีบริการให้เลือกไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดหรือว่ารีดผ้าครับ แล้วก็เมื่อเราเลือกบริการได้แล้วเนี่ยก็จะมีแม่บ้านมานะครับ ตอบรับพูดคุยกันแล้วก็มาลงงานกันเลยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดให้เราได้เลือกซื้อกันด้วยนะครับ และที่สำคัญแอปนี้ก็ยังสามารถเก็บประวัติการใช้งานได้ด้วยนะครับ เพื่อวันหลังเราได้ใช้งานได้อย่างสบายใจเลย
โหไม่มีฝุ่นเลยอะ จกใสมากเลยป้า ดู <laughs> นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ ยากไหมป้าทำความสะอาดห้องน้ำ
ไม่ยากเลยค่ะถ้ารู้วิธีทำมันก็ง่าย
สะดวกสบายมากเลยนะ
ใช่ค่ะใหม่ๆก็ยังไม่รู้
แค่เรียกป้ามาก็จบแล้ว นี่สะดวกสบายสุดๆนะฮะ
ไม่
ไม่แพงเลยนะ
ค่ะ
อันนี้คืออะไรฮะไม่ใช่แฟบไม่ใช่อะไรใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือเบกกิ้งโซดาที่ใส่ล้างผักแล้วก็ใส่อาหารหมักหมูอะไรเงี้ยค่ะไม่เป็นอันตราย
เฮ้ย อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ มันก็จะไม่กัดพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะโอ้ดีจังเลยอ่ะ
ไม่ค่ะมัน
นี่มาถึงห้องนอนเล็กแล้วสะอาดมากดูสิ ดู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  โหงานกระจกก็บ่ยั่นป้ากระจกห้องนี้เยอะไหมฮะ
เยอะมาก
โอ้อุปกรณ์ป้าพอมากโอ้กระจกใสมาก กระจกใสสุดตอนนี้ นี่ โอ้ต้องบอกว่างานดีงานปังปังปุริเยมากเลยนี่
ต้องบอกว่าสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบขึ้นเยอะเลยนะครับ จองแม่บ้านทำความสะอาดง่ายๆนะครับ แล้วก็มีประกันความเสียหายด้วยต้องแอป beneat ครับ